สวัสดีนะครับ พี่น้อง Hosanna Home Church ทุกท่านนะครับ แล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ สำหรับวันนี้ที่เราได้มาพบกันเพื่อที่จะนมัสการพระองค์ร่วมกันกับแผ่นดินสวรรค์ ก่อนที่เราจะไปนมัสการเรามาอธิษฐานในช่วงเวลานี้นะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสร้างฟ้าสร้างสวรรค์และแผ่นดินโลก วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายมาอยู่ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์เพื่อที่จะนมัสการพระองค์ ขอแผ่นดินสวรรค์มาตั้งอยู่ที่แผ่นดินโลกนี้ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะนมัสการพระองค์ร่วมกันกับแผ่นดินสวรรค์ในวันนี้ ขอการทรงสถิตของพระองค์อยู่ท่ามกลางการนมัสการในวันนี้ที่จิตวิญญาณข้าพระองค์ทั้งหลายจะสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระองค์ วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะยกย่องสรรเสริญนามอันบริสุทธิ์ พระนามพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอด วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับ นมัสการพระเจ้าร่วมกันนะครับ
เราบูชาพระนามพระเจ้าพระบิดา เราบูชาพระนามพระเจ้าพระเยซู องค์พระวิญญาณเราสรรเสริญอธิษฐานขอบพระคุณเป็นพยานนมัสการ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยดวงใจ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณ เรายกพระองค์แสวงหาความรักและชีวิตสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ฮาเลลูยา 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 เราบูชาพระนามพระเจ้าพระบิดา เราบูชาพระนามพระเจ้าพระเยซู องค์พระ วิญญาณ เราสรรเสริญอธิษฐาน ขอบพระคุณเป็นพยานนมัสการ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยดวงใจ เรามานมัสการพระเจ้าด้วยวิญญาณ เรายกพระองค์แสวงหาความรักและชีวิตที่สุดจิตที่สุดใจ พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ฮาเลลูยา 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 เราจะร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ เพราะพระองค์ประเสริฐล้ำเลิศกว่านามอื่นใด เราจะร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ เพราะพระองค์ประเสริฐล้ำเลิศกว่านามทั้งปวง เราจะร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ เพราะพระอ งค์ประเสริฐล้ำเลิศกว่านามอื่นใด เราจะร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ขอพระองค์ประเสริฐล้ำเลิศกว่านามทั้งปวง เราจะร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ขอพระองค์ประเสริฐล้ำเลิศกว่านามอื่นใด เราจะร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ขอพระองค์ประเสริฐล้ำเลิศกว่านามทั้งปวง เราจะร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ขอพระองค์ประเสริฐล้ำเลิศกว่านามอื่นใด เราจะร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ขอพระองค์ประเสริฐล้ำเลิศกว่านามทั้งปวง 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 บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ พระเป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ พระเป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด ผู้ทรงดำรงอยู่ในกาลก่อน ผู้ทรงดำรงในปัจจุบัน ผู้ซึ่งจะเสด็จมา พระเป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ พระเป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ พระเป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด ผู้ทรงดำรงอยู่ในกาลก่อน ผู้ทรงดำรงในปัจจุบัน ผู้ซึ่งจะเสด็จมา พระเป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด ผู้ทรงดำรงอยู่ในกาลก่อน ผู้ทรงดำรงในปัจจุบัน ผู้ซึ่งจะเสด็จมา พระเป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด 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 ยามทุกข์เดือดร้อนหมดไป เพราะว่าอยู่ใกล้พระเจ้า ดวงใจอ้างว้างเปลี่ยว ใกล้ พระเจ้า แล้วข้าจึงเห็นสว่างทางของพระเจ้า ความยากลำบากบางเบา เมื่อใกล้พระองค์ ข้าจะร้องเพลงสรรเสริญ เฝ้าใกล้ พระเจ้าทุกที ยิ่งไกลพระองค์ยิ่งดี อยู่ ใกล้ พระเจ้า แล้วข้าจึงเห็นสว่างทางของพระเจ้า ความยากลำบากบางเบา เมื่อไกล พระองค์ ข้า จะ ร้องเพลงสรรเสริญ เฝ้า ใกล้ พระเจ้าทุกที ยิ่งไกล พระองค์ยิ่งดี อยู่ ใกล้ พระเจ้า อยู่ใกล้ ยิ่งไกล พระองค์ยิ่งดี อยู่ ใกล้ พระเจ้า
อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้านมัสการพระองค์วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้อยู่ใกล้พระองค์เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่และอยู่ในชีวิตข้าพระองค์ทั้งหลายสุดท้ายนี้ขอพระเกียรติและพระสิรินั้นจงเป็นของพระองค์ทั้งในปัจจุบันนี้และสืบต่อไปเป็นนิจนิรันดร์กาลขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ทั้งร่างกายและฝ่ายจิตวิญญาณขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับอาเมนครับ